อ๋อ
ไว้
กับหมูกับผักแค่นั้นพอ
อ๋อ แต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นไอติมเลยพ่อใส่เป็นไอติมให้
ไปกินของร้อนๆนะ
ป่วยเหรอ
ไปใส่ไอติมให้
กินนี่ไอ้น้ำหอม
ไว้ ไว้
ชื่นใจไม่เอางี้ไปขอแก้ว
อะ ล้างเลย
หมูเหรอ
เด็กของพ่อมาไปขอแก้วเด็กแล้วแม่ให้หนูทำเอง
กลับไปสตรีเมื่อกี้
ไว้
เอาแก้วมาใส่เอาน้ำแข็งมาก้อนหนึ่ง
ได้ครับ
เขาบอกมันรู้สึกเหมือนนมเผือกจริงๆไหมพี่เมย์ชงให้
เออมันน้ำ เหมือนไหมเหรอคำถามเหรอคำถามไหมอร่อย
ขอลองกินหน่อยพี่ไม่เคยกินเผือกเลย
พี่ไม่เคยกินนมเผือกเลยเดี๋ยวชิมให้
อร่อยมาก
กินมานานแล้วขอชิมหน่อยได้ไหม
ให้รางวัลลูกแป๊บหนึ่งพอดีเป็นของ
เฮ้ย เหมือนเดินตลาดสามชุกเลย
เออ
เผือกแบบตลาดสามชุกแบบนี้
อืม
จริงเอาถ้าแบบ
ใส่น้ำเยอะกว่านี้นะ
นี่ขนาดใส่น้ำเยอะแบบเต็มที่นะ
เออ
นี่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 
เราเอาไปด้วยนะบิ๊ก
มาแล้วแก้วโมเน่มาแล
เฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อย
เขาส่งมาให้เยอะมากอันนี้แบ่งได้
้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อยมาก
เอาแก้วให้โมเน่หน่อย
อันนี้แบ่งได้เพราะกลัวพี่เมย์ไม่แบ่ง
ไว้ไว้ ไว้ตรงไหน
<laughs> มันพูดอะไร
พูดแบ่งไว้ก่อน
แม่ไว้
อะไร
ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเทใส่แก้วเล็กดิ
อันนี้เหรอ
เออมันมีที่เท
เดี๋ยว มีรู
แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
เออเทให้โมเน่ไง
อ่ะ
ไม่เต
มันจะเป็นกินแบบเย็นแทนแล้วหนูจะจับสองมือ
อ่ะช้อนนะ
ไม่ดิน
นะ
อ่ะ
จับสองมือนะหรือถ้าจับมือเดียวหกแล้วเดี๋ยวเลอะเสื้อผ้าอีกนะ
อืม
หรือจะวางไว้แล้วกินกับช้อน
อย่างนี้ กินอย่างนี้
กินแบบอีฟไหม
เอออ่ะ
กินเหมือนกัน
ถือมือนึงถือมือนึงอย่างนี้ค่ะผู้ใหญ่สอนละ
กินเหมือนกันเลย
โอเค
ไม่ตักน้ำแข็งนะตัก
เรียบร้อย
เอาแค่น้ำอย่างเดียว
น้ำ
น่าจะรู้รสไหมนี่
พ่อแม่ว่าเอาไปทำไอติมให้ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกทำไอติมดิ
อร่อยไหม
ได้
ใส่ทำไอติมไอติม
อร่อยไหม
เรียบร้อยอ่ะไปขอบคุณพี่ไอซ์ไป
พี่ๆกดกันได้เลยนะปกติ 500นะคะราคานี้ในไลฟ์ 245 นะ
ไว้ เดี๋ยวเอาเผือกออกมาทำไอติม เอาเออแม่เข้ามา เดี๋ยวลืมอีกไม่อะไร
ทุกคนอร่อยมากไม่ดอยแล้วอันนี้อร่อยจริง
เออ ฉันจะเอาเผือก
ทำถึงอ่ะจริงๆพี่น้ำหวานทำถึงมากใครอยากไปปังอลังการแม่ลูกสามนะคะได้เลยตัวนี้นะคะกดเลยค่ะ
เออเออ เอ อ เดี๋ยวหนูจะเห็นคอนเทนต์ลูกหนูกินไอติมแน่นอนเพราะว่าหนูชอบซื้อของเครื่องดื่มไอแบบอะไรเงี้ยไปทำไอติม ให้ลูกหนูกินระวังใหญ่ไปนะจ๊บ
ใส่ต้นใบ
โน นี่ตักอย่างนี้
ใหญ่เกินไปนะจ๊บเราต้อง
ตักเอาน้ำก่อนตักเอาน้ำก่อนเดี๋ยวหนูจะไม่รู้รส
ไว้
เรียบร้อยพี่เน่เสร็จงานแม่เสร็จงาน
อันนี้อะไร
ก็ทีหลังเอาเป็น
แม่นี้อะไรเอาไปเลยไม่
จำนวนตัวเท่านี้ได้นะสินค้าแต่ว่าเป็นแบบสบายสัก3ตัวเพราะวันนี้มีเสื้อผ้าไป3ไงลงมา
เอาอะไร โอเค
แต่เสื้อผ้าเราไม่ชนเพราะเราใส่ให้ทั้งหลาย
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะถ้าเป็นอันนี้หมดเราเหนื่อย ถือว่าโอเค วันนี้แอบ product เยอะนิดนึงแต่ว่าสบาย
กินตามอีฟ กินตามอีฟ
กิน ได้
ไม่อันนี้มันร้อน
นี้
ไปแต่แปรงฟันทีนึงด้วยไปพ่อไป แปรงฟันทีหนึ่งแล้วก็ส่งค่ะ
ช่วยเรื่องอะไร รูดซิปปากเลยจ้ะแต่ว่าคนท้องทานได้นะคะเผื่อโกโก้นะคะเด็กทานได้นะมี5รสชาติให้เลือกนะคะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เลือด
มันเป็นเนื้อชาไทยค่ะนี่ของแม่แม่มาใส่น้ำแข็งรับแขกได้นะ
จริงอร่อยอ่ะ
อืม
ทำถึงอ่ะ
เลือด
นี่
บ้าเลือด
แม่อีฟลองชิมแบบเย็นสิ
เออกินด้วย
ไม่ได้
แม่กินเสร็จยัง
ไม่
เดี๋ยวต้องแปรงฟัน
ดี
แปลงต้องแปลง
ไม่ ดี
ขอชิมทีนึงได้ปะ
ได้
ให้แม่เธอะให้โซเมตนะ
แม่เรียน
ไม่ชิมอันนี้ลูก อร่อย ผม
จริงทำถึง นานๆทีจะเจอแบบรสชาติตรงอ่ะ
เลิศ เออ
ตรงแบบเป๊ะอ่ะ
อืมจริงตรงแบบเป๊ะอะตรงแบบตรงเป๊ะกลิ่นเป๊ะรสชาติเป๊ะอะ
จริง
รสชาติมึงเหมือนมึงแอบใส่น้ำตาลให้กูไหมอะไรอย่างเงี้ยรสชาติตรงเป๊ะอะ
<laughs> จริงราคาแบบถูกมาก เอาพี่ๆกดรับโปรเลยจ้ะก่อนลงไลน์นะคะเดี๋ยวน้องแปรงฟันละ
ลองแปรงฟันแล้วเพราะน้องต้องสร้างพฤติกรรมใหม่แล้วน้องเริ่มเยอะกับแม่ละ3
เอาเลย
วันนี้
นี่
ใช่ก็โดนตีไปแล้วตีจริงๆตีเข้ามุมกันไปแล้ว
กินนมมา
ได้เวลาในอีฟช้อปปิ้งละ
เออไปนะอีฟ
เปลี่ยนตัวเป๊ะๆปังๆทั้ง
เลยจะ
เอาดิฉันเอาน้องเผือกไว้ให้ลูกฉันกินไอติม
นั้นเลยนะ
มันเยอะ
ฉันก็เก็บ
ไม่เป็นไรมันเยอะนิดเดียว
ชอบเนาะ
เลอะได้นะลูกเราก็เช็ดเห็นปะ แต่เราต้องระวังค่ะเห็นปะเลอะก็เช็ดแต่นะแม่ก็คอยเช็ด ต้องทำงานมันก็จะเลอะ
อืม
เดี๋ยวแปรงฟันกันใช่ปะ พ่อขึ้นมาสีฟันมาเดี๋ยวแปรงฟันกันใช่ไหมคะ พ่อไปใส่ยาสีฟันมาด้วยให้เขากินอีก2 ที ไปฉี่ด้วยเดี๋ยวขอไปฉี่ก่อน แล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นยาสีฟัน
อ้าว
โมเน่เฝ้าร้านด้วยนะ โมเน่เฝ้าร้านด้วยนะ
อีฟช้อปปิ้งละ ชอบอะวันนี้ของแบบมีแต่ของถูกใจนะ
เอออีต้องช่วยเขาดูสินค้าด้วยนะอีไปบอกพี่บอกคนเรียงสินค้าหน่อย
ได้
ว่าเรียงถ้าจะเยอะให้เรียงมาประมาณนี้
เดี๋ยวดูโทรบอกพี่พลอยให้
อร่อยอร่อยอร่อย
เออบอกว่าเรียงแบบนี้
พ่อขอชิมหน่อยป้อนพ่อหน่อย
ไม่ได้
ได้ไหม ทำไมล่ะ
พ่อทำนี่มันแห้ง
โอ้ยชอบจริง
มันใหญ่ เกินไป มันนี้
อืม
โอ้ยโมเน่อร่อยไหมลูก โมเน่อร่อยไหมจ๊บ หลุดไปแล้ว พี่กดได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวหลานแปรงฟันละ ให้กดก่อนลงไลน์นะ อืม
โมเน่จะแปรงฟันไหมวันนี้
ไม่แปลงบอลวันนี้
ถ้าไม่แปรงจะโดนอะไร
เดี๋ยวมุ้ยตัดดี
ที่อีเปิดให้ดูอะจำไม่ได้เหรอ
แล้ว แล้วหนูอยากมีปัญหาเหรอ ถ้าไม่แปรงมันก็มีปัญหาลูก โมเน่ โมเน่อยากมีปัญหาเหรอ หืม
เกิดอะไรขึ้น
พ่อสอนอยู่
ว่าฐานะกับลูกเหรอ
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ต้องแปรง
เธอเอาลังมาใส่ของมา
ใช่เลย นี่อะไร
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งกลับบ้าน
แปรงฟันด้วยนะโอ้โห ก้อนใหญ่มีคายว่ะ
อืม อืม มันน่ากิน
หืม
มันดำไม่รู้อะไรอันนี้ ดังเบบี เจ้าดังเบบี
แล้วไหนของพ่ออะ
อันนี้ดังบ้าดังมาเลยดังบ้า
อืม
จะหมดเลยจะหมดเลยดังแม่
เราเนี้ยอันนี้ก็ของพ่อปะ
ไม่ได้
พ่อ
นี่ล้างหน้าหมดยัง
กินโปรตีนห้าม
โอเคล้างหมดแล้วเนาะ
บวม
วางไว้เลย แดกไม่หมด
เสร็จยัง
ยาแก้ช้ำอยู่ไหนวะ
เอา ใส่ยาสีฟันให้เมย์ยัง
ใช่แล้ว
แปรงสีฟันแล้วไม่ปักหมุดให้เมย์หรอ
ปักสิกดปักสิ ตะกร้าหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ขายของตัวเองเลยเลิศ ลูกน้องที่บริษัทสบายใจมากมา2 เดือนละ กูยัง
ไม่โดนตามงาน
ไม่โดนทำงานละสอง
เพราะว่าไม่มีเวลาตาม
จริง อย่างชอบเลยไปคืนพ่อคืนแม่ได้ละค่ะมา ไอ้กินอีกคำเดียวแล้วก็คืนแม่ค่ะเราไปนอนกันแล้วแม่ เบบีในท้อง
ไม่ได้
เพราะว่าเราสัญญากันแล้วเมื่อกี้แม่ตามใจให้ชงให้กินแล้ว ใช่
แปรงฟันด้วยนะ
ไม่ต้อง
ถ้าไม่อยากมีปัญหา
ชอบอ่ะ
เอาไปใส่แม่ดิไป
เพราะว่าพ่อก็ไม่ได้กลัวแม่แต่พ่อไม่อยากมีปัญหา
บาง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 
เออไปเดี๋ยวแปรงฟันก่อนแม่นั่งก่อนค่ะลูกอ่ะนั่งกินอีกหนึ่งคำค่ะพ่อไปออสมาแล้วเหรอ
อืม
ไม่ได้ไม่แบง
โอเค มาแปรงก่อนนะ
บาง
แปรงนะ
พรุ่งนี้
มา
จะได้ไม่มีปัญหา
สองแบรนด์คอนโดหรือ
เออพรุ่งนี้คอนโดค่ะ
หนูเอาอันนี้ไปนะ
โมเน่เขาไม่ดื้อรักกันแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ ช่องเนี้ยลูกค้าโอเคใช่ปะ
เนี่ยเขายังไม่รู้หรอกบิ๊กเขาไม่ได้ detail มาพ่อถือโอ้โหย
มีแต่นี้เลย
ถูกใจอ่ะ
นี่จะเอาไหนบ้างนี่
นี่ใช้เลยเอาไปทุกรสเลย
โอ้ยตายละ
ไม่หนูกินชาไทยกับ
จังแน่
อ๋อวันนี้แม่ตามเออแม่
เผือกเหรอ
เออหนูไม่กินมัทฉะ
ไม่ได้ทำโมเน่นะ วันนี้แม่พาโมเน่ไปที่สระว่ายน้ำจำได้ไหม
โกโก้ได้หนูกินโกโก้
แล้วแม่ถามพี่รปภว่า
อันนี้คืออะไรจะรู้ได้ไงว่า
ลงน้ำได้ไหมพี่รปภตอบมาว่า
นี่ไงชื่อ อันนี้
ไม่ได้ แบบอ้าปากค่ะแล้วแม่ถามว่าทำไม
ชะ มีชาไทย
หยิบมาดิ
เขาตอบว่าอ๋อ
ไทย
กินเลยพี่เมย์ไม่ได้กิน
เพิ่งล้างสระว่ายน้ำไป เราก็เสียใจกันเลยแล้วพ่อก็เลยอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะพามาเป่า
เอาอะไรมาให้อีกอ่ะ
สระว่ายน้ำหน้าบ้านแทนแล้วพ่อก็ใจดีให้เล่นสายยางด้วยเหรอ
ใช่
เออแล้วน้องโซอ่ะก็บอกว่า โซบอกว่าฉีดพี่เน่ดีกว่าพี่เน่ก็บอกว่าใครทำว่า ข้างหลังพี่เน่ใครทำว่า แล้วโซก็แกล้งอ่ะแล้วโซก็ฉีดพ่อแล้วโซฉีดพี่เน่เปียกเลยนะ
ไอ้ทำโมเน่
ใช่
<laughs>
เมย์เขาให้แก้วมาได้แบบเมื่อกี้
เราแม่ เออแล้วแม่ก็บอกว่าโซฉีดเบาๆนะพี่เน่ก็บอกว่าโซเบาๆแม่ก็โซก็ happy มากเลยแม่ก็ happy พ่อก็ตามใจแล้วพี่เน่ก็
เฮ้ยแม่ยิ
happy ใช่ไหม
เอาไหม
แปรงฟันเสร็จแล้วค่ะเป็นเด็กดีไม่เจ็บเลย
เอาเป็นแก้วชงให้ด้วย
เออเยี่ยมไหม
จะเอาอะไรอีกวะชาไทย
เรียบร้อย
หอมไหมพ่อเช็คกินหน่อยค่ะ
ไหน
กินอันนี้
เพราะว่าเราแปรงฟันแล้วแม่ใส่ขี้ลงไปละ
แก้วปั่นอืม
แม่ใส่ขี้ลงไปละค่ะ แม่ใส่ผงเนี่ยผสมรวมกันทีนี้แม่เทปึ้งปึ้งปึ้งเดือดเดือดอะบุ๋มไปแล้วกินบ่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำไอติมกัน
กินไม่ได้หรอกครับ เย
เอากาแฟด้วยเหรอ
้
ใช่พรุ่งนี้ทำไอติมกันค่ะ
ไม่เอากินได้ดิ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอะไร
ตอนตื่นมา
อันนี้อะไรอันนี้
เออแม่กิ่งมา
ตุ่มปุ้ง
เราคือ3 วันเนี้ยลูกไม่แปรงฟันแล้วคือเมย์ก็ คือแบบคือใน1 เดือนเนี่ยเมย์ก็ยุ่งมันอาจจะมีหลายเรื่องที่เมย์บกพร่องไปเนาะ
แม่
คือพี่เลี้ยงก็ใหม่เมย์ก็ยุ่งคือเมย์ก็ยังไม่ได้สอนงานอะเอาจริงๆอะนะเดือนหนึ่ง แล้วทีเนี้ยเมย์ก็ดุแม่เมย์เนาะว่าแบบคือแม่เมย์เนี่ยเขาก็เช็คแหละว่าพี่เลี้ยงแปรงฟันทุกวันหรือเปล่าเขาก็คือแปรง แต่การแปรงเนี่ยมันคือต้องแปรงแบบมีคุณภาพอะคือเราจ้างมาดูโภชนาการลูกหนึ่งโภชนาการลูกก็ดีทุกมื้อนะ สองก็คือการอาบน้ำและแปรงฟันอันนี้คือสิ่งที่เมย์ให้ความสำคัญเนาะแล้วเรื่องของความปลอดภัยของลูกอันนี้คือ3อย่างที่เรามี
โอ้อันนี้กินไม่ได้อันนี้ของผู้ใหญ่
ไม่บ้าดิไม่บ้าดิ
พี่เลี้ยง ทีเนี้ยก็
บ้าไหนไหน
ในเดือนที่ผ่านมาเราก็ยุ่งจริงๆอะแล้ว
ไม่อร่อย
ทีเนี้ยการแปรงฟันของลูกเนี่ยมันก็
เละ ไม่อร่อยเลย
เรียบร้อยนะ ไม่ได้ดีมากอะเนาะเราก็เลยมาเห็นที่ฟันลูกอะ <chuckles> เข้าใจความหมายปะ
อืม
ทีเนี้ย
ไม่อะไรเนี่ย
เราก็เลยเช็คไปทุกคนว่าแบบแปรงกันหรือเปล่าทุกคนตอบว่าแปรง
อะไรเข้าอะไร
ดาวิน
เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน
แต่มันแปรง
ดังดู
แบบว่า
เข้าตรงไหน
ดัง
อาจจะไม่เรียบร้อยไงคะทีเนี้ย
ดู นี่
เราก็เลยเรียกมาคุยแล้วเราก็คือแบบเซ็งอะคือเซ็งแบบเซ็งอะเนาะทีมันก็โทษใครไม่ได้หรอกมันก็คือต้องโทษเรานั่นแหละ
โอเค
ทีเนี้ย เด็กมันก็เผลอเลอเด็กมันก็ดื้อขึ้น
ได้ยัง
เพราะว่ามัน 2 ขวบด้วยมันก็ไม่ให้แปรงเหมือนเมื่อก่อน
ได้ยัง ยังเข้าอยู่ไหม ยังเข้าอยู่ไหม
ทีเนี้ยการแปรงฟันอ่ะ ต้องให้เวลาเขาคนหนึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะหนึ่งคนเนี่ยครึ่งชั่วโมง
ให้พ่อดึงอีกไหม ดึงอีกไหมมา
ในการแปรงฟันก็ต้องชวนเขาคุยไป
อ่ะยืนแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อทำให้
หรือว่าแบบถ้าเขาไม่แปรงจริงๆเมย์ก็อนุญาตให้เปิดอะไรให้ดูได้เนาะ นอนแปรงเสร็จ ถ้ามันยังไม่เสร็จ2 นาทีหรือว่าสะอาดอะเราก็จับมานั่งแปรง
เด็บเด็บ
เพราะเป็นอะไรคะ
ดู เด็บดู
เป็นอะไรคะลูก
ใส่จูดไปกินหมาล่า
เด็บดู
พี่ชาบู
มาเป็นอะไรบอกแม่ให้ฟังหน่อยได้ไหม
เด็บดู
โอ้
เข้าอะไรคะ
ดูวิน
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เอาสูตรไปดีกว่าเลย แล้วพี่จะเดินแบบอะไรเคาน์เตอร์
แอมเพิร์ดเนี่ยก็เข้าวินแบบเป็นไงเนาะ
ได้ปะ
เออเรียบร้อยยังลองเดินเช็ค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 ดูสิ
เดี๋ยวที่ผมพี่เอา
เรียบร้อยแล
อันนี้ดูน้ำตา
้ว อะ
ดินน้ำตาเนี่ย
เอาเท่าไหน
ช่วยพี่ก่อนเอาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปรับ
อ้วนอะไรน้ำแข็งกันมา นับหนึ่ง10 10มาเร็ว
ไปเดี๋ยวแม่ไปรับไป
นับไวเกิน นี่วางไว้วางไว้เก็บตรงนู้น
ได้
เก็บเก็บ
บิ๊ก
เก็บเก็บตรงนู้น
โมโหละ
ก็เลยแบบว่าเป็นปัญหา เพราะว่าลูกมันก็ดื้อขึ้น
10ขอคะแนนได้มา เด็กดีต้องมาคะแนนวันนี้ขอคะแนนแม่ก่อน
หนึ่ง สองก็คือแบบ
ขอคะแนนแม่ก่อนเลย
คือความสะอาดของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันทุกคนอีแปรงสีฟันยาสีฟันมาหน่อยไปไปคือคำว่าแปรงฟันของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันเข้าใจปะความสะอาดของแต่ละคนเราแบบ
อันนี้ค่าแรง ค่าแรงหนู ใส่กระปุกมา
แปรงแล้วนาบิ๊กแปรงฟันครั้งละ5 นาทีเมย์แปรงฟันแค่2 ครั้ง คือทุกคนแปรงฟันทุกวันแต่ถามว่าทุกคนจะแปรงฟันกันนานหรือเปล่า
อันนี้ให้พี่ใส่ตรงนู้นใส่ตรงที่พี่มา ให้เขาดูค่าแรงก่อน
ใช่ไหมเมย์ก็รู้แหละพี่เลี้ยงเมย์ทุกคนอ่ะตั้งใจหมด แต่ว่าบางทีอ่ะความสะอาดหรือมาตรฐานไม่เท่ากัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เมย์ซีเรียสถ้าเรื่องแปรงฟันนะ ทีเนี้ยก็คือตรวจพบว่า คือแปรงฟันให้ลูกได้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยลูกเราก็ดื้อจริงๆนะคือไม่ได้โทษใครนะ
หรือว่าต้องทำอย่างนี้
ก็ดื้อขึ้นอะ แต่ว่าเราก็แม่ก็เลยต้องจัดระบบใหม่ภายใน3 วันที่ผ่านมา เขาก็โดนตีไป
แม่โดนตีไป
เขาโดนตีไป แต่โซอะไม่มีปัญหา เพราะโซจังหวะที่เหมือนโมเน่เห็นโซโดนตีโมเน่ก็กลัวโมเน่ก็ไม่ดื้อเรื่องนั้น วันนี้โซเห็นโมเน่โดนตีเรื่องนี้ โซก็ไม่ดื้อเรื่องนั้น ก็เหมือนกันสอนคนเดียวก็จะได้2 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป
ก็อย่างนั้นนี่ก็คือจะแปรงทุกคนซื้อไปได้นะ
ยังไม่
ตัวนี้เป็นตัวยาสีฟันเดนคิดนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่วันให้ลูกแปรงอะไรไปนะตอนนี้ยาสีฟันแปรงสีฟันก็มีทุกมุมบ้านแล้ว
ไปจุ๊บแม่ก่อนไป
แล้วก็ตัวแปรงสีฟันเราจะเป็นแบบนี้ คือมันจะไม่ใช่เนื้อแปรงที่แบบติดกันแบบนี้
แล้วหนูรักแม่ไหม
คือเราต้องการให้มันแบบเข้าทุกซอกซอน ซึ่งอันนี้มีได้รับคำแนะนำจากทันตแพทย์นะคะสำหรับรูปแบบของแปรงสีฟันใครมีเด็กก็แปรงได้เลยเปลี่ยนแปรงสีฟันได้ทุกเดือนน่ะ
ผมทำงาน จุ๊บแม่ก่อนไหม จุ๊บแม่ก่อนไป
ซื้อไปได้เลยแบบ
ไปจุ๊บแม่ก่อนแต่มาตรงนี้
3แท่ง 5 แท่งนะคะ มีตั้งแต่
ไปจุ๊บแล้วหยิบให้คะแนนตรงนี้นะ
6 เดือน จนถึง6 ขวบนะคะ ก็ซื้อได้
พูดเองนะ เอาไปขอแม่ก่อนไป
เดือนหน้าไปนอนห้องบิ๊กแม่เช่าบ้านให้อยู่แล้ว
ฮะ
ใช่
จริง
ก็เดี๋ยวไปเขาใหญ่
โอ้
อ๋อ
ไปเช่าไป
เขาใหญ่เหรอ
เดือนหน้าทำงานนอกสถานที่ค่ะ
วันไหนอะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้
เอ้ามึงสอบ
ใช่
แต่มึงช่วยให้ตารางมาก่อนเร็วๆ
หนูให้ไปแล้วหนูไม่อยู่เลยถึงวันที่ 10
เออมึงพิมพ์มาหาพี่ก่อน
วันที่10เหรอ
ใช่หนูไม่อยู่เลย
พิมพ์วันที่อยู่มาหาพี่
หนูสอบเสร็จวันที่10
โอ้ย
ก็ไป11ดิ
ทำเหมือนคนรักกันทำเหมือนคนรักกัน
เออเดี๋ยวพี่พาไปวันที่พี่ไม่รู้ว่าพี่กำลังอันนี้อยู่
เหมือนอันนี้เขาจะทักมาจ้างด้วยแต่เขายังไม่ดิว
ที่ไหน
บาโคนี่
เท่าไหนที่ไหน
ที่สีชาเหมือนเดิม
ศรีราชาเออช่วยจ้างหน่อยเวียนหัว เวียนหัวกับลูก
ขอห้องไลฟ์ด้วยนะ
เออขอเลยสดไป
<laughs>
จริง ภาวนาให้ได้เดี๋ยวเขาน่าจะไปคุยกันก่อน
เออ budget มาหน่อยแหมค่าน้ำมันเป็นหัว
10 หนูจะเป็นอิสระหนูจะ
อืม
เรียนจบแล้วใช่ปะ
จบ
10คือเรียนจบเลยเหรอ
เหลือฝึกงาน
ก็เหลือฝึกงานก็เหมือนจบแล้ว
อ่าไม่ต้องเรียนแล้วเหลือฝึกงานอย่างเดียว
ใช่เหลือฝึกงาน
แล้วฝึกงานโอเครู้เรื่อง
ฝึกงาน
เดี๋ยวพี่สปอนเซอร์เบียร์ถังหนึ่ง
ไม่ หนูจะถามก่อนเราจะไปญี่ปุ่นน่ะเราไปตอนไหนอ่ะ
ไปพี่คลอดตึ้งต้นเดือน
กลางเดือนกุมภา
กลางเดือนกุมภาค่ะ
ใช่เพราะว่าสิ้นเดือนหนูต้องให้อาจารย์เข้าไปที่บริษัท
อ๋อไม่สิ้นไม่สิ้นเสร็จทริปก่อน25
กุมภามีกี่วัน
28
28
เสร็จทริปก่อน25
เฮ้ยฉันจะได้ไปญี่ปุ่น
เออ
เรียนจบ
งั้นกูไม่บอกนะคะกูบอกก่อนค่ะเพราะกูไปเปย์ที่ญี่ปุ่น
ไม่เป็นไรค่ะ
เออจบแยก
ตังค์มีแล้ว
อ่ะ เออ
เหลือประสบการณ์ชีวิตละ
เออ
ไปที่ไหนก็ไม่เคยได้เห็นหิมะพี่เมย์
โอ้ย
ไปดรีมเวิลด์ดิ
เออ
พี่เมย์หนูไม่เคยเข้าหิมะ จริงแม่บอกแพงเป็นปมชีวิต
อืม อายีเป็นเด็กฝึกงานที่บริษัทอยู่ทุกคน อายีไก่บิ๊ก สองคน
นมใหญ่จังไม่มี
จบละ
มึงหรือลูกค้า <laughs> มึงพูดจาอย่างนี้เลยเหรอ
เปล่าก็คอมเมนต์ไง
ทำไมพูดจาอย่างเงี้ย แล้วไม่มีภาษาที่สุภาพกว่านี้เหรอในการบอกกันอะ มึงดูดิ
<laughs>
<laughs> มึงไม่มีภาษาที่สุภาพกับกูกว่านี้เลยเหรอ
นมใหญ่จังครับ
เดี๋ยวมึงกูโดนกูโดน
<laughs>
<laughs> อย่างเงี้ย เออไปละเท่าไหร่3
เออ
ทุ่มอุ้ยวันนี้เสร็จเร็วมาก เบื่อมากเลยเบื่อมันเป็นแบบเนี้ย